มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนบุญมัทธิว บทที่สิบ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เจ็ด ความว่า เวลานั้น พระเยซูเจ้าทรงเรียกศิษย์สิบสองคนเข้ามาพบ ประทานอำนาจให้เขาขับไล่ปีศาจ ให้รักษาโรคและความเจ็บไข้ทุกชนิด อัครสาวกสิบสองคนมีนามดังนี้ คนแรกคือซิโมน ผู้มีสมญาว่าเปโตรกับอันดรูน้องชายของเขา ยากอบ บุตรของเสเบดีกับจอห์นน้องชาย ฟิลิปและบาโทโลมิว โทมัสและมัทธิวคนเก็บภาษี ยากอบบุตรอัลเฟอัส และ ทัดเดอัส ซีโมนจากกลุ่มชาตินิยม และยูดาสอิสคาริโอส ต่อมายูดาสผู้นี้ทรยศ พระเยซูเจ้าทรงส่งอัครสาวกสิบสองคนนี้ออกไป ทรงสั่งเขาว่า อย่าเดินตามทางของคนต่างชาติ อย่าเข้าไปในเมืองของชาวสมาเรีย แต่จงไปหาแกะพลัดฝูงของวงวานอิสราเอลก่อน จงไปประกาศว่า อาณาจักรสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้ว จงไปหาแกะพลัดฝูงของวงวานอิสราเอลก่อน จงไปประกาศว่าอาณาจักรสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้ว คุณผู้ฟังครับ วันนี้พระเยซูเจ้าทรงเรียกอัครสาวกสิบสองคนนี้ พระองค์ไม่ได้เกณฑ์ไม่ได้บังคับหรือขอให้เขาสมัครใจครับ หากแต่พระองค์ทรงเลือกเขา เลือกให้ปรนนิบัติรับใช้พระองค์ในลักษณะพิเศษ บทพระวรสารวันนี้คุณผู้ฟังครับ พระคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเรียกเรา พระองค์ไม่ได้บิดแขนเราหรือบีบบังคับให้เราทำอะไรที่เราไม่อยากทำเพราะฉะนั้นเราสามารถ เราสามารถที่จะตัดสินใจร่วมกับพระองค์หรืออยู่กับที่เฉยๆอยู่กับที่เฉยๆเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้า ทรงเรียกเราให้ติดตามพระองค์ หรือเราจะตอบสนอง การเรียกของพระองค์อย่างไร คุณผู้ฟังครับการเรียกอัครสาวกสิบสองคน ของพระเยซูคริสต์เจ้าวันนี้ ไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมากนักอาจเป็นเพราะว่าพวกเขาไม่ได้มีข้อมูลน่าประทับใจเท่าใดนัก แต่คุณผู้ฟังครับ พระเยซูเจ้าทรงเรียกคนจากหลายๆวิถีชีวิต ทั้งชาวประมง นักเคลื่อนไหวทางการเมือง ทั้งคนเก็บภาษี ทรงเรียกทั้งคนสามัญและผู้นำที่โดดเด่น ทรงเรียกทั้งคนรวยและคนจน ทรงเรียกทั้งผู้ที่มีการศึกษาและไร้การศึกษา หลายคนในทุกวันนี้คิดว่า มีเพียงบางคนเท่านั้นที่เหมาะ เหมาะที่จะติดตามพระเยซูเจ้า แต่นี่ไม่ใช่ทัศนะ หรือท่าทีของพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงสามารถที่จะใช้ใครก็ได้ ไม่ว่าจะดูไม่สลักสำคัญ แค่ไหนเพียงใด เพราะฉะนั้นคุณผู้ฟังครับเมื่อเรารู้สึกว่าเราเป็นเพียงคนเล็กน้อยคนไร้ประโยชน์ บทพระวรสารวันนี้เชิญชวนเราระลึกเสมอว่าพระองค์ทรงใช้คนธรรมดาธรรมดาทำงานอันเหนือธรรมดาของพระองค์ ส่วน ทัดเดอัส ก็มีอีกชื่อหนึ่งว่ายูดาสบุตรยากอฟ ซีโมนนั้นเป็น สมาชิกพรรค ฝ่ายการเมืองที่เป็นชาตินิยม อาจจะเป็นสมาชิกของพรรคชาตินิยมซึ่งเป็นพรรคการเมืองหัวรุนแรง ที่มุ่งมั่นที่จะใช้กำลังล้มล้างอำนาจการปกครองของโรมันในอิสราเอลยุคนั้น เหตุใดพระองค์จึงมิได้ทรงส่งอัครสาวกไปยังคนต่างชาติหรือ ชาวสมาเรีย ชาวต่างชาติก็คือผู้ที่ไม่ใช่ชาวยิวครับ ส่วนชาวสมาเรียเป็นเชื้อสายเลือดผสมเกิดจากการแต่งงานระหว่างชาวยิวกับชาวต่างชาติ หลังจากชาวยิวตกเป็นเชลย ในสมัยพระคัมภีร์เดิม คุณผู้ฟังครับวันนี้พระเยซูเจ้าทรงกำชับบรรดาอัครสาวกให้ไปยังชาวยิวด้วยกัน ให้ไปยังชาวอิสราเอลวงวานอิสราเอลก่อน เพราะพระองค์เสด็จมาหาวงวานชาวอิสราเอลเป็นพวกแรก พระเจ้าทรงเลือกสรรพวกเขาให้เป็นผู้ประกาศเรื่อง พระเจ้าแก่ชนชาติอื่นๆและนี่เป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป นั่นก็คืออัครสาวก และอัครธรรมทูตชาวยิวประกาศข่าวดีของพระองค์ ผู้ทรงกลับเป็นขึ้นมาจากความตาย และไม่ช้าชาวต่างชาติก็หลั่งไหลเข้ามาสู่พระศาสนจักร คุณผู้ฟังครับพระคัมภีร์สอนไว้ ตรัสไว้อย่างชัดเจนว่าข่าวดีเรื่องความรอดของพระเจ้า ทรงประทานแก่ทุกคน ไม่ว่าจะเชื้อชาติเพศหรือสัญชาติใดก็ตามที วันนี้คุณผู้ฟังครับชาวอิสราเอลหรือชาวยิวกำลังรอคอยพระผู้ไถ่ ที่จะสถาปนาอาณาจักรของพระองค์ขึ้น พวกเขาคาดคอยอาณาจักรทางการเมืองและการทหารที่จะกอบกู้พวกเขาจากอำนาจการปกครองของโรมัน และคืนสู่ความรุ่งโรจน์เหมือนสมัยดาวิด และโซโลมอน แต่พระเยซูเจ้าตรัสถึงอาณาจักรฝ่ายจิต ฝ่ายวิญญาณ ข่าวดีปัจจุบันก็คืออาณาจักรสวรรค์ยังอยู่ใกล้ พระเยซูเจ้าพระองค์ผู้เป็นพระผู้ไถ่ทรงเริ่มอาณาจักรของพระองค์ในโลกนี้ในจิตใจของผู้ที่ติดตามพระองค์ คุณผู้ฟังครับวันหนึ่งอาณาจักรนี้จะปรากฏเด่นชัดและความชั่วร้ายจะถูกทำลายไป และคนทั้งหลายจะอยู่ร่วมกันอย่างสันติ จงไปหาแกะพลัดฝูงของวงวานอิสราเอลก่อน จงไปประกาศว่า อาณาจักรสวรรค์ใกล้เข้ามาแล้ว ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้จากลาคุณผู้ฟังแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรและสถิตกับท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจ ประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ